สวัสดีครับหมอยางคอมปาวด์ คลิปนี้ที่ผมจะมาพูดถึงนะครับ เป็นเรื่องของการออกสูตรยางฟองน้ำ หรือว่าบางคนเรียกว่า sponge นะครับ sponge ก็คือยางฟองน้ำนะครับ ยางฟองน้ำก็คือลักษณะคล้ายๆพวก โฟมหรือว่าที่ นุ่มๆสามารถลอยน้ำได้นะครับ ผลิตภัณฑ์บางอย่างนะครับเราก็ใช้ยางธรรมชาติหรือว่ายางสังเคราะห์นะครับ ในการทำยางฟองน้ำนะครับ กรณีที่ผมจะพูดก็คือจะเป็นฟองน้ำที่ทำจากยางแห้งนะครับ ก็คือ sponge ที่ทำจาก dry rubber ก็คือยางแห้งนะครับอ่าก็ การออกสูตรยางฟองน้ำหรือว่า sponge เนี่ย เราต้องคำนึงถึงอะไรบ้างเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพูดผมจะเขียนให้ฟังนะครับให้ดูนะครับว่าการออกสูตรยางฟองน้ำหรือว่า sponge เนี่ยเราต้องคำนึงถึงปัจจัยอะไรบ้างนะครับ ปัจจัยแรกก็คือยางนะครับชนิดของยาง หรือว่า rubber นะครับ สองนะครับสารตัวเติม หรือว่าฟิลเลอร์ นะครับปัจจัยที่สาม น้ำมัน หรือว่า oil นะครับปัจจัยที่สี่ ปัจจัยที่สี่ก็คือสารฟู หรือว่า blowing นะครับ blowing agent อ่านะครับ ปัจจัยต่อมาปัจจัยที่ห้านะครับ ยาอาสารสารยาเร่งหรือว่ายาตุกนะครับ นะครับนี้นะคือ ปัจจัยที่ต้องคำนึงนะครับในการออกสูตรยางฟองน้ำ หรือว่า sponge นะครับ ผมสรุป หัวข้อมาให้ห้าหัวข้อนะครับก็คือ การออกสูตรยางฟองน้ำเราต้องคำนึงถึงอะไรบ้างหนึ่งก็คือยางนะครับ ยางก็คือชนิดของยางนะครับไม่ว่าจะเป็นยางธรรมชาติยางสังเคราะห์ อี พี ดี เอ็ม หรือว่า ซี อาร์ นะครับซึ่งพวกนี้สามารถทำเป็นฟองน้ำได้รวมถึงซิลิโคนนะครับ ปัจจัยที่สองคือสารตัวเติมหรือว่าฟิลเลอร์ก็คือชนิดของสารตัวเติมรวมถึงปริมาณที่เราเติมได้นะครับเนื่องจากว่า ยางฟองน้ำมันค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่า ซีเรียสนิดนึงนะครับใส่สารตัวเติมได้ก็ไม่เยอะนะครับ รวมถึงชนิดของสารตัวเติมบางประเภทก็ใช้ไม่ได้กับงานฟองน้ำเพราะว่า ทำให้ยางฟองน้ำเนี่ย ไม่ฟู หรือว่าฟูแล้วเก็บอากาศไม่อยู่นะครับ อบเสร็จ ฟูแป๊บหนึ่งแล้วก็หดกลายเป็นยางแข็งปกติก็มีนะครับ โอเคปัจจัยที่สามก็คือน้ำมันหรือว่า oil นะครับน้ำมันก็มี มีผลต่อการออกสูตรว่าฟองน้ำเราเนี่ยจะฟูดีหรือว่าไม่ดีนะครับ อ่าต่อไปปัจจัยที่สี่สารฟูตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวหลักสำคัญเลยนะครับว่า หรือว่า blowing agent นะครับเราจะเลือกสารฟูกลุ่มไหนสำหรับผลิตภัณฑ์ยังไงนะครับเช่น ถ้าเป็นงาน extrusion หรือว่า extrude เนี่ยเราก็ต้องเลือก blowing agent กลุ่มหนึ่งที่เหมาะสำหรับงาน extrusion นะครับ กรณีที่สองกรณีที่เป็นงาน molding หรือว่างานอัดโมล ก็ต้องเลือก blowing agent ที่เหมาะสมกับงาน molding นะครับอ่า ต่อไปปัจจัยที่ห้าก็คือสารตัวเร่งหรือว่ากลุ่มของสาร vulcanize นะครับ ตัวที่ห้าก็มีผลอย่างมากเนื่องจากว่าการที่ยางเนี่ยจะเป็นฟองน้ำหรือว่าฟูไม่ฟูนะครับขึ้นอยู่กับการ vulcanize ด้วยนะครับก็คือเวลาที่สมดุลหรือว่าเหมาะสม ระหว่างยาง curing หรือว่ายางสุกเซตตัวนะครับกับช่วงที่สารฟูทำงานเนี่ยมันต้องสัมพันธ์กัน ไม่เช่นนั้นยางเราก็จะไม่ฟูนะครับหรือว่า ฟูแต่ไม่เต็มที่นะครับก็กลายเป็นยางแข็งได้ โอเคก็ปัจจัยหลักๆในการออกสูตรยางฟองน้ำหรือว่า sponge นะครับผมสรุปมาห้าปัจจัยนะครับ นอกจากนี้ก็อยู่ที่ process อื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นการผสม การ อัดขึ้นรูปการขึ้นรูปต่างๆก็มีผลทั้งหมดนะครับ ต้องบอกว่างานฟองน้ำหรือว่า sponge เป็นงานที่ค่อนข้างที่จะ ซีเรียสนะครับแล้วก็ ต้องพิถีพิถันอย่างมากเลยนะครับไม่งั้นชิ้นงานเราก็จะออกมา ไม่ได้มาตรฐานนะครับไม่ได้ตามที่เรากำหนดที่เราต้องการนะครับผม โอเคก็ปัจจัยในการออกสูตรยางฟองน้ำหรือว่า sponge ก็ หมอยางสรุปให้ห้าปัจจัยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ หากคิดว่ามีประโยชน์นะครับกดติดตามกดแชร์ได้นะครับ หรือหากมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับทางการผลิตยางฟองน้ำหรือว่า sponge จากยางแห้งนะครับ ส่งคำถามมาได้ด้านล่างของคลิปนี้ หรือว่าจะติดต่อมาที่เพจ Facebook Facebook นะครับ หรือว่าจะ YouTube ก็พิมพ์ได้เลยว่า หมอยางคอมปาวด์นะครับ ก็จะขึ้นคลิปวิดีโอที่ผมทำไว้นะครับ หากมีคำถามเพิ่มเติมก็ติดต่อมาได้โดยตรงนะครับผม ก็คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ